เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ออรีในเรนิน อะไรก็ช่างเถอะวันนี้เราจะมาเล่นเกมเรนโบว์ ที่ 6 นะครับผมอีกแล้วนะครับผมลานโบว์ลิ่งที่ 6 อีกแล้วเนาะก็ เหมือนแต่ผมก็ไม่ได้ทำคลิปมานานเนาะผมก็ถามว่าหายไปไหนก็ อู้งาน ใช่อู้งานครับผมอู้งานนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น Quick Match เหมือนเดิม ซึ่ง ถามว่าจะเล่นเยอะไหมผมก็ไม่รู้เนาะคลิปจะยาวเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ ผมไม่รู้เชื่ออะไรเลยนะครับผมเพราะว่าความทรงจำที่เลือนกับการลงคลิปนี่ผมนานมากแล้ว อ่ะพอพูดถึงก็มาเลยฮะทำไมถามว่าทำไมมี Discord ตรงนี้ ไม่รู้คุณเห็นไหมแต่ผมเห็น ถามว่าผมทำไมถึงมีนะครับผมง่ายๆเลยครับผม <laughs> คือผมเราเข้าไปในห้องไว้เดี๋ยวเผื่อมีrandom encounter นะครับผมเหมือนโปเกมอนอะแบบพอเปิดเจอปั๊บตื้อดื้อดื้อดื้ออย่างเงี้ยนะ โอเค เล่นตัวอะไรดีวะผมจะต้องเล่นตัวอะไรที่มันกินเกรียนบ้างละ ผมต้องเล่นบริดให้ได้ครับผมเนื่องจากคลิปลานโบว์ลิ่งที่2นะครับผมลานโบว์ลิ่งที่ ตอนที่2นะครับผม ผมได้พลาดกับการที่โดนพลังของทอนนะครับ2ลูกติดอะ อู้ ก็นั่นแหละครับ <laughs> ครั้งนี้ผมก็จะต้องทำให้ได้เหมือนเดิมผมต้องทำได้ดิวะ โอเค มาละ ใน pre-plantation phase นะครับผมเราก็จะสำรวจทางกันต่อนะครับ กันต่อหน่อยวะนี่เพิ่งเริ่มเล่นนี่จะกันต่อได้ไงวะ ไหน เดี๋ยวนี้ผู้คนไม่รู้เรื่องเลยละ โอเคใช่ใช่ใช่ชั้น2โอ้โห เออหือตายเลย โอเคมา เข้าฝั่งไหนได้บ้างวะ เพราะด่านมันสีเขียวเนาะมันก็จะมีห้องเดียวซึ่งมันก็จะกันห้องเดียวแบบสุดๆ แวบ เอาเบิด คุณได้ยินเสียงกล้องนั่นกล้องใช่ไหม ขอร้องละ อ้ายเหี้ยช็อตไอ้สัส ถูกไหม กูเกลียดมึงไอ้เหี้ยโล ไปอยู่ไหนวะ อ้าเกือบตาย เกือบตายแล้วกูเกือบตายแล้วกู เฮ้ยเอาเชี่ยวโอ้โห เยอะ เอาละเราบุกฝั่งนี้ดีกว่านะครับผมเอาเชี่ยแม่งติดไอ้เหี้ยแม่งติดกำแพงไว้ หมดเลย นึกว่าจะได้บุกแบบรวดเร็วนะครับ อ้อมอีกทางก็ได้วะ ในเมื่อฝั่งนี้นั่นไม่ได้ผมก็อ้อมอีกทางดีวะ นี่ไง3 2 1วิ่งครับวิ่ง
ฮัลโหล
อ่ะเอ้าเราว่าไงปัก
โอเค ว่าไงเพื่อน อันนี้มึงเล่นอยู่ปะเนี่ยหรือว่าไง
มา เล่นอยู่แล้วก็อัดคลิปอยู่ด้วย
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวไปร่วมแกมด้วยก็จะอัดคลิปด้วยเหมือนกันไง
เอ้ยตบหน้าดิวะ ตบหน้าอีสัตว์
ขายเขา
ไอ้เหี้ยกู เฮ้ยมันเล่นได้เว้ย
ใคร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 
เมื่อกี้แม่งเจอเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวกูให้ดูคลิปเลย ไอ้เหี้ยโคตรตลกเลยสัตว์เมื่อกี้แม่งเพื่อนแม่งตายแบบตายโคตรน่าสงสารเลย
สงสารเพื่อน
A few moments later.
มึงไม่อยู่บ้านเหรอหรือว่าอะไร
กูไปหาหมอหมอนัดไง
อ๋อมึง อ๋อหมอนัดไงอ๋อแล้วก็เฮ้ยวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะที่ดูถ้าเกิดดูนะครับผมก็มันมีเรื่องกุ๊กกิ๊กนิดนึงนะครับผมคือ <laughs> ฟิมวอนเนี่ยปลักเนี่ย ดันเขินนะเขินหมอฮะ <laughs> เขินหมอยี่มึงเขินหมอเย่มึงเย่มึงจะกิน
กูแค่เขินเฉยๆ
ผู้เฒ่าเหรอ มึงจะพากผู้เฒ่าเหรอเพื่อนมึงจะพากผู้เฒ่าจริงเหรอเพื่อน
กูแค่เขินเฉยๆไม่คือหมอเขาหมออายุก็ประมาณ20กว่าๆเอง
เออนั่นแหละมึงพากผู้เฒ่าเว้ยอายุมึงเท่าไหร่เฮียอายุมึงเท่าไหร่สัส
ไม่ได้ป้าผู้เฒ่ากูแค่แบบเออหมอเขาน่ารักดี
มึงอายุเท่าไหร่เฮียมึงอายุเท่าไหร่สัตว์ถามก่อนมึงอายุเท่าไหร่
79แล้ว
เออจะ19เฮียแต่ปีนี้มึง19สัตว์
ปีนี้ก็19ไงใกล้แล้วไงอีกไม่กี่เดือน
อ๋อเออว่ะเฮียมันเกิดมัน นี่เฮียใช่ดิเฮียคนเกิดเร็วเฮีย เกิดเร็วระวังตายเร็วนะเพื่อน
เฮ้ยไม่เอาดิจนกว่านั้นไม่เอา <laughs> กูแค่เขินเฉยๆเวลากูเจอแบบน่ารักน่ารักอ่ะกูก็เขินไงแต่กูก็ไม่ได้ชอบนะแค่เขินเฉยๆคุณผู้ชมทุกคน
อ๋ออันนี้คือคำแก้ตัวของคนของคุณนะครับผมสารที่เคารพ
ผมไม่ได้มุสานะทุกคนผมไม่ได้มุสาเลย จริง ๆ นี่เดี๋ยวผมเข้าไปแจมด้วยนะ วันนี้ผมจะทำ challenge ทุกคนสามารถกดติดตามในฟิล์มวอตได้เลยนะ ผมจะมีคลิปทำ challenge
นะฟิล์ม เดี๋ยวรู้มึงทำ challenge อะไรสัส
Montage นะฮะ คือแบบเราจะเล่น
เล่นแต่ montage มึงจะเล่นแต่ montage เหรอ serious
montage montage แทบทุกตาเลย เราจะเล่น montage แทบทุกตา quick match unranked
โอ้เชี่ยแล้วกู
เราจะเล่น montage ทุกตาเลย
ไอ้แสดกูตาย
ผมจะไปแจมกับคุณลีนายด้วยการเล่น montage ทุกตานะ อย่างที่ผมบอก
ไอ้สัตว์เอ้ยกูว่ามึงได้โดนด่าแน่ๆมึงได้โดนเพื่อนร่วมทีมด่ากูนี่แหละหนึ่งในนั้นที่เป็นคนด่ามึงไอ้เหี้ย
เราขายขำเว้ยคติของแค่เราคืออะไรครับ ขายขำครับคุณ
โอ้ยเหี้ยกูไม่อยากขายขำเลยอะเศร้าอ่ะ
ขายขำทุกเวอร์ชันนะคุณ หรือไม่ก็ผมตอนแรกผมจะเล่น quick match หรือไม่ก็อาจจะแยกคลิปอะไรอย่างเงี้ยแยกคลิปแบบ quick match ก็ quick match ไปเลย montage ทุกตาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ๋ออย่างนั้นเหรอครับโอ้โหสุดยอดเลยครับโอ้โห ตายแน่
เป็น quick match ครับ montage ทุกตาเลยนะครับผม
ตายแน่กูไอ้เหี้ยตายแน่กู
<laughs> นี่คือเมื่อวานคุณยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมคุณนาย
รู้เรื่องเหี้ยอะไรอ่ะกูกลับถึงบ้าน5 ทุ่มไอ้สัส
<laughs> เมื่อวานเว้ยคุณผมแบกทีมนะคุณรู้ยังเนี่ยผมแบกทีมนะเนี่ยด้วยการเล่น
กูกลับ มึงก็แบกได้แค่ตาแล้วนะ
คุณรู้หรือยัง
กูไม่รู้กูไม่สนที่กูรู้กูอยากรู้ว่าเมื่อไหร่กูจะชนะ
ผมแบกทีมด้วยการเล่นมุนตาหรือมอนทานนะคุณ
เฮ้ยแพ็คเข้ามาแน่ๆอนาคตเนี้ย
ดูทรงนี้แพ็คมาฮูฮูฮู
แต่ว่าแพ็คคือใครนะแพ็คก็คือเพื่อนนะครับโอ้เชี่ย
ใช่ครับแพ็คคือเพื่อนนะ
They have Kali at the ping one
ไม่ใช่ครับ คุณตอบหัวเหี้ยมาก
and be careful Mr. Potato.
ไปทุกคนก็
นั่นเนี่ยจู่ๆภาพก็จู่ๆเสียงก็ชัดไอ้เหี้ย
นี่ <laughs> กูเปิดไมค์ไว้เพื่อนกูใช้ไมโครโฟน
เชี่ยกูกลัวคาลีอ่ะ กูกลัวกะหรี่ไอ้เหี้ย ไอ้กะหรี่แม่งโคตรน่ากลัวเลยโอ้ยเหี้ย
เดี๋ยว กูก็กลัวเหมือนกันคาลี มึงจำตอนนั้นได้ปะล่ะที่พวกเราเล่นนั้นเล่น คาลีแม่งโหดมาก เฮ้ยหรือว่ากูจะลองซื้อคารีมาเล่นไหมวะมึง
ฮะมึงไอ้เหี้ยมึงเอาจริงเหรอ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงได้เจอนรกเดี๋ยวมึงได้เจอนรกสไนไอ้สัตว์
เออ ไปเล็งกับพี่สูง <laughs> เฮ้ยขนาดอันนี้ ไมสโตลูกซอง100 เมตรอ่ะกูยังชนะมาแล้ว
อันนั้นไมสโตไอ้เหี้ยคนละตัวกันเลยไอ้สัตว์
นี่เดี๋ยวกูถนัดสายสู้ไม่เท่าไหร่กูก็จะซื้อคารีมาเล่นยิงจากระยะไกล เคลียร์พื้นที่ไงเพื่อนเป็นไงล่ะเฟียวปะล่ะ
ดุ
กูรู้ว่ามึงต้องเห็นด้วยกับกูเห็นไหม
ไม่กูไม่เห็นด้วยไอ้เหี้ยกูไม่เห็นด้วยว่ามึงจะเล่นคารีเหี้ย
มึงเงียบแต่ว่ามึงเห็นด้วย
กูไม่เห็นด้วยไอ้สัตว์ กูไม่เห็นด้วย
นี่คือ คุณยังไม่เห็นฝีมือผมสินะ
เดี๋ยวมึงได้รู้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูได้รู้แน่ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูได้รู้แน่ว่ามึงนรกไอ้สัตว์
คุณเคยเห็นแต่มอนทาที่ผมเล่นใช่ไหมคุณยังไม่เห็นผมเล่นคารีเดี๋ยวคุณจะได้เห็น
ก็มันคนละตัวเลยเหี้ยมันโล่กับสไนมันต่างกันไอ้สัตว์ มันต่างกันไอ้เหี้ย
มันฝ่ายบุกไงมันฝ่ายบุกเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยบุกเหมือนกันแต่มันไอ้เหี้ยมันต่างกันคนละโยชน์เลย stat ก็ยังต่างกันเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยเกาะสามกับเกาะสองอะเอ้ยรู้เปล่าวะคารีเกาะสองมั้งถ้าจำไม่ผิด แดกน้ำแม่งอะไรเงี้ย <sighs> อร่อยว่ะ รู้ไหม กูว่าน้ำทุกน้ำเปล่าทุกเวอร์ชันอะ มีรสชาติของมันเว้ย
อ่ะฮะ แต่กูชอบน้ำเปล่าคริสตัลนะแม่ง
กูชอบน้ำสิงอะ
โคตรดี
กูอยากรู้น้ำสิงเป็นอะไรทุกคนเกลียดน้ำสิงทำไมวะกูอยากรู้
<laughs> อันนี้คือส่วนตัวนะน้ำสิงสำหรับกูอะมันจะออกแนวแบบ ออกแบบหวานๆไว้มึง
ใช่ไงกูชอบไอ้เหี้ยกูงงว่าทำไมพวกมึงไม่ชอบวะ
มันรสชาติหวานๆไงมึงซึ่งไอ้น้ำคริสตัลเนี่ยมันรสชาติปกติไว้ยมึง
ไม่น้ำคริสตัลก็หวานไอ้เหี้ยกูแดกอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยกูแดกน้ำคริสตัลอยู่เนี่ยไอ้สัสมึงอย่าเถียงไอ้เหี้ย
มันไม่หวานไว้ยมึง
มันหวานไอ้สัส มึงไม่มึงเถียงกูไอ้เหี้ย
มึง แสดงว่าลิ้นมึงผิดปกติแน่ๆเชื่อกู
มันหวานไอ้เหี้ย ผิดปกติเหี้ยอะไรถ้าผิดปกติกูคงเรียนการโรงแรมไม่ได้หรอกไอ้สัส
กูนี่คือติ่งน้ำคริสตัลเลยนะเชื่อกู
ไอ้สัส แล้วน้ำคริสตัลผลิตตั้งแต่ปีไหน
ฮะ
เออน้ำคริสตัลผลิตตั้งแต่ปีไหน
ผลิตตั้งแต่ปี1130
เดี๋ยวเอานะเดี๋ยวกูขึ้นภาพให้นะทุกคนกูขึ้นภาพให้นะสัสกูขึ้นภาพให้นะว่าถูกไหม กูขึ้นภาพให้ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยขนาดนั้นเลยอะใจเย็นดิ
เออ
มึงเล่นคลิกแมทแล้วเหรอเนี่ย
กูเล่นอยู่เนี่ยเหี้ย2-2เนี่ย โอ้ยเชี่ยฟิวไอ้สัตว์โอ้ยเอ้ยเหี้ยกูโดนอีกแล้วไอ้สัตว์กูโดนฟิวบ่อยจังวะ โอเคไอ้เหี้ยทีนี้นะทุกคนดูไว้นะแต่ถ้าเกิด
เย้
มึงไอ้สัตว์ <laughs> จำไว้เลยนะ ถ้าเกิดกูเห็นมึงถ้าเกิดกูเห็นมึงตายโง่เป็นคนแรกเลยสัตว์กูจะด่ามึงไอ้สัตว์
ก่อนอื่นเลยนะฮะทุกคน เฮ้ย เขาเรียกว่าเปิดก่อนได้ก่อนเว้ยมึงก็ได้เข้าใจคำนี้ไหม
เปิดก่อนได้ก่อนมึงได้ตายก่อนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เออ <laughs> เราจะทำ challenge นะอุ้ยฝ่ายบุกด้วยนะฮะเราจะทำ challenge montage นะทุกคน
โคตรร้องแล้วฮะ ดูไว้นะสัตว์คนดูกูดูไว้นะครับถ้าเกิดแม่งตายคนแรกเนี่ยสัตว์
ดูไว้นะวิธีการเล่น montage เราจะพาทุกคนนะไปใช้แผนเดียวกันกับที่ไอ้นายเคยใช้นะ
แผนเชี่ยคนละด่านเลยสัตว์
<laughs> ถ้าเกิดพวกเรา
กูแค่บุกเร็วไอ้เหี้ยแผนง่ายๆแค่บุกเร็วแค่นี้ไอ้เหี้ย แต่กูรู้สึกว่าตาเนี้ยแม่งบุกเร็วไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งมีมิวไอ้สัตว์
อย่าไปกลัวดิวะเรามีโล่ดินาย เรามีโล่ไว้เพื่อน
มีโล่โล่มึงกันตัวโล่กูกะไม่กันกูโล่กูกันแต่ตัวไม่กันตีเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูไปก่อนก็ได้เดี๋ยวกูไปก่อน
แล้วเพื่อนเราก็ไปก่อน ใช่เพื่อนเราเจ็บแล้วใช่แล้วโดนปาดคอด้วยไอ้สัตว์มันเห็นพวกกูแล้วไอ้เหี้ยมันเห็นเราหมดแล้วสัตว์
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย แต่ว่าโชคดีนะที่ก็ตายก่อนอยู่ดีเดี๋ยวกูจอดนะกูจอดนะมึงดูกูด้วย
มันมีมิ้วไอ้สัตว์
ไป let's go เฮ้ยบุกเลยทุกคน ไปอยู่ ทางซ้ายทางซ้าย
โอ้ยเหี้ยมาทั้งสองทั้งซ้ายทั้งขวาเลยสัตว์
เออให้มันได้อย่างนี้ดีหว่าให้มันได้ข้างหน้า Thunderbird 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 เราต้องใช้
โอ้ยเหี้ยตายสัตว์
คุณ เพื่อนๆดูไว้นะครับเราจะเล่น montage ทุกตาเลยโดยเฉพาะผมเล่น montage เลยนะครับ
แล้วมึงคิดบ้างไหมว่าแต่ก่อนปลาแม่งมีตีนอะ
<laughs> อะไรนะ
แต่ก่อนปลาแม่งมีตีนนะเว้ย ในโลกแบบยุคในโลกที่ยุคสมัยที่แบบโลกเรายังเป็นแค่เขาเรียกนะแค่ภูเขาไฟร้อนๆเนี่ยอร่อยอร่อยอะ
ปลา What
เออ ในโลกสมัยนั้นนะ
ปลามีตีนด้วยเหรอ
ในโลกสมัยนั้นนะยังไม่มีอะไรเว้ยแล้วสุดท้ายเว้ยจู่ๆเว้ยสภาพอากาศก็ดีขึ้นเว้ยออกซิเจนอะไรอย่างงี้มาเต็มเว้ย น้ำทะเลขึ้นสูงไอ้เหี้ย
อ๋อ
น้ำทะเลแม่งเต็มโลกเลยเว้ยตอนแรกเว้ยโลกเราไม่มีพื้นดินเว้ยโลกเราแม่งมีแต่น้ำเว้ยทำให้โลกเราแม่งเป็นสีน้ำเงินเว้ย แล้วพอสีน้ำเงินใช่ไหมเซลล์เนี่ยมึงเคยเล่นสปอร์ไหมมึงเคยเล่นสปอร์ไหม เวลาเซลล์มันเกิดเว้ยเซลล์มันเกิดอะ
ฮะ กูเคยเห็นกระปอมไหมเพื่อน
มัน กระป๋อมสปอร์ไอสัตว์เกมสปอร์ไอ้เหี้ยไม่ใช่กระป๋อมไอสัตว์
อ้าวเหรอ
เนี่ย มันนี่เว้ยมันรวมตัวเว้ยเซลล์หลายๆตัวมันรวมตัวกันจะแปลงร่างเว้ยมันพัฒนาร่างเหมือนโปเกมอนนะตึ้งตึงตึ้งตึงตึ้งนั่นน่ะเสร็จแล้ว เปลี่ยนร่างเว้ย
<laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ
เออพอมันเปลี่ยนร่างเว้ยมันเปลี่ยนร่างกลายเป็นสิ่งมีชีวิตชิ้นหนึ่งเว้ยแล้วมันก็เริ่มพัฒนาแยกย่อยเป็นหลายสายพันธุ์เว้ยบางตัวก็แดกเนื้อบางตัวก็แดกพืชเว้ย
อย่างนี้ก็ได้หรือ
เสร็จแล้วพอหลายๆปีต่อมาเว้ยมันจะมีสัตว์บางชนิดเว้ยที่เป็นปลาเว้ยจำได้มันเป็นปลาเว้ยในภาพวิทยาศาสตร์กูเคยเห็นอยู่ พอปลามันเป็นปลาใช่ไหมต่อมามันเปลี่ยนร่างเว้ยมันเริ่มพัฒนาตีนขึ้นมาเว้ยแล้วก็ปีนขึ้นมาข้างบนเว้ยผลิตปอดเว้ย มันผลิตปอดขึ้นมาใช่พอหลังจากที่แบบพื้นดินแม่ง
What the fuck
ขึ้นสูงใช่ไหมปอดแม่งเริ่มมีเว้ยปลาแม่งเริ่มมีปอดกันเว้ยปลาแบบว่าไอ้เหี้ยกูเบื่อแล้วโลกทะเลไอ้เหี้ยกูไปบนบกดีกว่าไอ้เหี้ย นั่นแหละเว้ยสุดท้ายมันก็เลยขึ้นบกเว้ย
นานี้ เหี้ยอะไรครับเนี่ยนี่มันอะไรครับเนี่ย
พอมันขึ้นบกใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปลาหลายๆชนิดมันเริ่มพัฒนาร่างเว้ย บางตัวพัฒนาร่างอะ
อ๋อ
โอ้ไอ้เหี้ย แม่งปาระเบิดใส่กูเหี้ย
ไม่นะนายไม่นะ
พอมันเปลี่ยนร่างเริ่มพัฒนาร่างใช่ไหมมันเริ่มมีหลายสายพันธุ์เว้ยบางตัวแม่งกลายเป็นตัวเหี้ยบางตัวก็กลายเป็นไดโนเสาร์บางตัวแม่งกลายเป็นกิ้งก่าโง่ๆบางตัวแม่งกลายเป็นหนูน่ารักนะครับ
อุ้ยระเบิดโดนระเบิดเต็มเต็ม โดนระเบิดเต็มเต็มนะฮะ เฮ้ยโดน
มึงถือระเบิดอะ
โอ้ ชิบหายแล้วระวัง
เอ้าเชี่ยไม่บอกกูว่าอยู่ไหนไอ้เหี้ยกูนึกว่าอยู่ข้างในไอ้สัส
ระวังไอ้
มึงไม่บอกกูไอ้เหี้ย มึงยิงดิมึงเออนั่นแหละกันเพื่อนนะเออนั่นแหละไอ้เหี้ย นั่นแหละไอ้สัสไอ้เหี้ยแพ้แน่ตายแน่ไอ้เหี้ยเหลือสองคนไอ้สัส มึงแล้วมึงโอ้โหแล้วมึงถือระเบิดไอ้เหี้ยมึง drop ให้เพื่อนดิไอ้สัตว์มึงไม่ drop ให้เพื่อนวะ
อ๋อเอ้ย
ตายไอ้เหี้ยตายตายสัตว์ตายกันหมดเห็นว่ากูบอกแล้วไอ้เหี้ย พูดกูความพูดกูเป็นจริงไอ้เหี้ยสุดท้ายก็ต้องแพ้ไอ้สัตว์
เอื้อ
เชื่อเดี๋ยวมันก็โดนระเบิด เดี๋ยวฟิวก็โดนระเบิดตายไปเชื่อกู
เอื้อ
เห็นไหมกูบอกแล้วไอ้เหี้ยโดนซ้ำด้วยระเบิดไอ้เหี้ยน่าสงสารชิบหาย เนี่ยมันเป็นเพราะว่ามึงไม่ยอม drop ระเบิดให้เพื่อนเว้ย แค่มึงไม่ยอม drop ระเบิดให้เพื่อนเพื่อนก็ตายเลยเห็นไหมไอ้เหี้ย เออผมขอเล่าต่อกันนะเนาะเออหลังจากที่สัตว์หลายๆตัวมันเริ่มพัฒนาร่างไปมันก็
มันเป็นเรื่องธรรมดา โอ้โห
พอมันเป็นกิ้งก่าเว้ยบางตัวเป็นกิ้งก่าพอกิ้งก่าใช่ไหมเสร็จมันก็เริ่มเปลี่ยนร่างเป็นไดโนเสาร์เว้ยพอไดโนเสาร์เนี่ยมันก็อยู่ใช้ชีวิตมาอย่างแบบเออกินปี้ขี้เยี่ยวนะผมยังสบายใจจู่ๆวันหนึ่งอุกกาบาตหรือเหี้ยอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะผมทำให้ไดโนเสาร์ตายหมด
เนี่ยไม่ฟังกู
ส่วนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อย่างเช่นแบบตัวที่แม่งเกิดเป็นหนูเกิดอะไรเงี้ยแม่งก็แบบเอ้ยเหี้ยกูรอดไปสัตว์พัฒนาร่างแม่งเลยเหี้ยตัวใหญ่ขึ้นปุ๊บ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  มันก็เริ่มมีเป็นหมาเป็นแมวเป็นหมูเป็นตัวเหี้ยอะไรนั่นน่ะเต็มไปหมดเลย
ไอ โอ้ โอ้โห
เสร็จแล้วพอหลังจากนั้น
หมูหรืออะไร
เสร็จแล้ว ต่อมาเว้ย ต่อมาต่อมา
What the fuck
ต่อมาก็เกิด
เนี่ย
ต่อมาเกิดมีลิงขึ้นมาเว้ยพอลิง เนี่ยพอลิงเนี่ยเริ่มใช้ชีวิตนานๆขึ้นเว้ยมันเริ่มมีสมองเว้ยสมองมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเว้ยทำให้กลายเป็นคนเว้ยนั่นแหละที่มาของคนเว้ย
What the fuck
ดู ไม่เป็นไรกูดูมึงอยู่
เนี่ยนะฮะ
เนี่ยมึงทิ้งทำให้กิติตายเฮียมึงแย่
ไม่นะกิตตี
มึงแย่มึงไม่ช่วยเพื่อนนะ มึงไม่ยอมไปช่วยเพื่อน
โอซ่าอยู่ข้างหน้าเลย อู้
ปืนพกมึงเอ้ยเฮียมึงใช้ปืนพกดิมึงใช้ปืนพกไปดิ ปืนพกมึงแรงกว่า
นี่นะฮะดูทุก
<laughs> กูบอกแล้วมึง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เชี่ยกูปาผิดไอ้สัส
โอซ่ากับแกรด
โอ้ยเชี่ยโอ้โหสองทางสุดแต่อย่างน้อยกูก็ฆ่าได้คนหนึ่งวะกูฆ่าได้โอซ่าได้เหี้ย
เยอะ
ไม่นะมึง
ตรงที่กูตายอ่ะกูตายด้วยไลออนระวังด้วย ห้องน้ำอ่ะ
ฮ่ามึงเสร็จ
ห้องน้ำไหน
มึงเสร็จ ตรงนี้ไงเดี๋ยวกูปิงให้
ห้องน้ำ
อ๋อ
ห้องน้ำพวกเออนี่แหละไอ้เหี้ย
โอเค เฮ้ย
นั่นไง นั่นไง
อุ้ยเหี้ยสิตัวไอ้สัตว์
เฮ้ยที่ซ้อนซ้อนซ้อน
โอ้โห
เอ้ย
สัตว์กูกลัวเลย
เอาว่ะนายเอาว่ะนายเอาว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งกูรู้เหลือตัวเดียวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเกือบแล้วกู
ก็ปณีประนอมที่หาย
เหี้ย
เกือบตาย
กูเกือบตายกูนอนแล้วสัตว์
เล่นเยอะไงเล่นมาก
กูนอนแล้วเหี้ยกูนอนแล้ว
เล่นมาก เกือบตายดีนะมันไม่รู้ตัว
ดีนะเว้ยเมื่อกี้ดีนะเมื่อกี้แม่งกูไม่ได้รีบยิงก่อนนะเนี่ยถ้ารีบยิงก่อนตอนนั้นน่ะกูอาจจะโดนสเลดยิงต่อก็ได้เว้ย
ที่อยู่
แต่กูก็เล่นมากจริงแหละเฮียเมื่อกี้กูกลายแบบเอ้ยไปมีดซะหน่อยเฮียยิงไปก่อนว่าหันซ้ายมาไอ้สัตว์เอ้ย ตกใจเลยเฮีย เกือบเปลี่ยนปืนไม่ทัน
นี่คลิปหน่อย
โอ้
เฮ้ย
โห
เออคนนี้ทำให้กูหัวใจมาแล้วว่ะนะ
ไอ้สัตว์ กูตกใจเฮียกูตกใจไอ้สัตว์กูตกใจเฮีย
ฮ่าฮ่าชนะโว้ย ชนะโว้ยชนะโว้ยชนะโว้ยกับ
เออ
ผู้สาวใหม่
โอเคเฮียคลิปกูจะจบแค่นี้ไอ้สัตว์เมื่อกี้กูตกใจเฮียคุยอ่ะกูบอก
อะไรว่าอัดคลิปกันอยู่
ใช่แล้วกูบอกก่อนนะ
ใช่
ถ้ามึงอยากจะดูต่อนะมึงอยากจะดูต่อคลิปต่อๆเอ้ยมึงอยากจะดูตอนต่อๆตรงนี้ที่กูเล่นนะ มึงไปดูช่องไอ้เฮียปาร์คไอ้สัตว์ <laughs> ช่องฟิล์มบอสไอ้เหี้ยแล้วกูบอกก่อนนะ จงแชร์คลิปนี้แชร์คลิปกูด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหม
แล้วก็ไปกด sub ช่อง Re:Nin9 ด้วยนะครับผมฝากกด
ช่องกู
sub ด้วยนะครับ
มึงกดแชร์ช่องผมนะผมขอให้โลกนี้รู้จักผมเพราะผมไม่มีอะไรจะแดกจริงๆเลยสัตว์ไปแล้ว